ลองสักนิดหน่อยครับ จะมืดแล้วครับตีใกล้ๆบ้านครับตีตามร่องผัก เพราะลมมันแรงครับตีหลบๆลมครับ โอ้โห เข้าผัก อือกัดอือ อยู่ไหม เข้าเต็มเต็มคำเลยครับ มิดเลยครับ ฝนมันเพิ่งหยุด ฝนมันตกอะครับแล้วก็เพิ่งหยุดไปผมก็เลยเดินมา ตกปลาเล่น นี่ครับ เป็นปลาช่อนน้อยครับ กัดเป็นยักษ์ยางแก้คันนะครับไซส์ปกติเลยครับ ยังไงอุ้ย ยังไงก็ฝากผลงานของผมไว้ด้วยนะครับกับยักษ์ยางสุดยอดมากครับขอบคุณครับ